แม่ครับผมขอกินไอติมได้ไหม
ไม่ลูกรักลูกกินไปเยอะแล้วนะ
ครอบครัวของท่านกำลังประสบปัญหานี่ใช่หรือไม่อารมณ์ฉุนเฉียวโยนเข้าของและเกินกำลังที่จะควบคุมที่ร้านขายของชำสนามเด็กเล่นแม้กระทั่งบนโต๊ะอาหารคุณเหนื่อยกับการดูแลแล้วแต่ช้าก่อนเรามีทางแก้ปัญหาให้คุณเราขอแนะนำ Nap Time เครื่องมือล่าสุดประสิทธิภาพสูงที่ช่วยลดปัญหาอาการก้าวร้าวมันง่ายมากเพียงแค่หาผ้าและฉีดลงไปบางๆวางไว้บนจมูกของลูกคุณกดค้างไว้เบาๆประมาณ
อ๋อปิดแม่งเลย
8-12 วินาทีและทาดาไม่โหวงเหวงต่อไป
ฉันเคยคิดว่าการเอาไปเป็นบุตรบุญธรรมจะเป็นทางออกเดียวจนเพื่อนฉันแนะนำให้รู้จักกับ Nap Time มันก็ไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อนเลย
ความลับของ Nap Time คือสูตรการนอนหลับอย่างรวดเร็วที่ปฏิวัติพัฒนาโดยแพทย์นักวิทยาศาสตร์ที่ผ่านการฝึกอบรมทางทหารจากนาซาโมเลกุลอันทรงพลังพุ่งไปที่สมองของเด็กด้วยการหดตัวเบาๆทำให้เกิดความสงบในทันที
เดี๋ยวนะ ใช่เหรอวะพลิกอ่านดูดิ นี่มันยานอนหลับนี่
ทิ้งไอ้พวกดูดเงินและวันๆไม่ทำหาอะไรไว้ข้างถนนแล้วอย่างนั้นหรือนั่นไม่เป็นไร Nap Time ประยุกต์ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ที่สนามกอล์ฟ นัดบอร์ดที่น่าอึดอัด
ฉันรู้สึกดีจังเลยที่ได้อยู่
และสามารถใช้กับสัตว์ได้ด้วย
หลังจากที่เรามีลูกด้วยกันคนแรกพวกเราก็นึกเสียใจทันที
เราไม่คิดว่าเธอจะร้องได้ขนาดนี้นี่นา
มันแย่มากเลยล่ะแต่ต้องขอบคุณ Nap Time หนูน้อยซาแมนท่าของเราไม่ร้องมาเป็นสัปดาห์แล้ว <laughs> ผมเก็บมันไว้ในกล่องรองเท้า
พวกเราเสนอขาย Nap Time ปริมาณ 24 ออนซ์ในราคา 72 บาทแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณโทรมาในตอนนี้คุณจะได้รับดีมแซกไปเลยฟรีๆมันทั้งเล็กและพกพาง่ายสำหรับพวกเสียงดังระหว่างเดินทางเพียงแค่นำไปคลุมหัวดึงเชือกให้ตึงแล้วก็ลืมมันไปได้เลยมันง่ายมาก
ผมหายใจไม่ออก
ๆถ้านี่มันดูคุ้นๆแล้วก็
ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะท้องอะ
อย่ารอช้าสั่งเลยและเข้าร่วมกับพวกเราหลายล้านคนที่หยุดพูดไม่ได้
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจนับไท
ขอบใจแนปไทม์
ม์ขอบคุณ Nap Time
Nap Time สำหรับพวกที่แม่งไม่ยอมหุบปาก Nap Time ไม่ถูกกฎหมายสำหรับรัฐต่อไปนี้